เลยว่าสามยากเลยครับที่ผมมานะ เป็นค่อยๆนะสวัสดีครับส่วนสามยังไม่เห็นเลยนะครับส่วนสามยังไม่เห็นเลยครับโอ้โหดอกนี้ยาวๆเลยครับดอกยาวๆเลยสามไม่เห็นเลย
ครับสวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่รักทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรคนบ้าเกมดินแดนความผู้หัวร้อนวันนี้นะฮะเราก็มากับอีเวนต์ใหม่นะเป็นอีเวนต์ตัวละครมันชื่อว่าชาละวันนะฮะชาละวันกุมพีเอชาละวันพิจิตรเนี่ยเอ้ยพูดไปเรื่อยนะก่อนอื่นนะเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างครับในอีเวนต์นี้นะฮะสำหรับอีเวนต์วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาชื่อว่าชาละวันนะโอ้โหมาดูความสามารถกันก่อนนะเมื่อก่อสร้างสามอาคารนะครับโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลด้วยนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าพันทางที่ถูกคูณในพื้นที่ที่ตกนะเพิ่มค่าพันทางพื้นที่ทั้งหมดของฉันแบบสุ่มคูณสองคูณสี่คูณแปด อ่ามาดู skill ที่สองนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ของทีมที่เลือกและหลังจากอัปเกรดแลนด์มาร์คดึงสี่ช่องหน้าหลังและโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลายการป้องกันการดึงด้วยนะฮะ ก็เป็นตัวละครพูดง่ายๆเลยก็เป็นตัวละครสายล้มละลายนี่เองนะ ก็น่าจะเป็น skill เดียวกับ G-Core นะแต่ดีกว่า G-Core นิดนึงนะเปอร์เซ็นต์ในการออก สี่สิบ นะรู้สึกว่า G-Core สักน่าจะ สามสิบ นะ G-Core นะถ้าถ้าไม่ผิดนะครับแล้วก็สามารถคูณเมืองแพงด้วยนะฮะไปดูที่ buff กันต่อนะ buff ที่จะได้นะฮะโอกาสนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการคุมต่อแม่นยำเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันโอ้แม่เจ้าครับผม สายล้มละลายจ้าจ๋าเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับอ่ามีกิจกรรม Early Bird เหรอใช่ไหมผมอ่านถูกไหมไม่รู้นะรับชาละวัน S บวกภายใน สามสิบ ตุลาคมรับฟรี ห้าร้อย เพชรอ่าโทษคนไหนที่ปิดชาละวันก็ได้เลยนะห้าร้อยเพชรนะครับผมอย่าลืมไปรับกันด้วยนะคนที่ปิดนะแล้วก็รางวัลปิดอีเวนต์ต่างหากอีกสองร้อยเพชรด้วยนะครับ ถือว่าคุณได้คืนมาเจ็ดร้อยเลยนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับเรามาดูที่อีเวนต์ห้ามพลาดนะอีเวนต์ login พิเศษนะครับคุณ login ในระยะเวลากิจกรรมนะรับไอเทมเพิ่มภารกิจนะครับรับของรางวัลมากมายนะฮะเลเวลหนึ่งถึงเก้าสิบนะรับการ์ดผีฮาโลวีนนะครับ เอ หนึ่ง นะคูณหนึ่งเลยนะแล้วก็เลเวลเก้าสิบขึ้นไปนะรับการ์ดผีฮาโลวีน เอ สอง นะคูณหนึ่งนะครับ ก็ได้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็แผนที่ อีเวนต์ใหม่ด้วยนะ Debuff Master นะครับเปิดแล้วแผนที่อีเวนต์ใหม่นะ Debuff Master เฉพาะห้อง Business นะแล้วก็ First Class เท่านั้นนะครับก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตามหาวัตถุดิบกันดีกว่านะว่าเราต้องตามหาอะไรกันบ้างนะฮะมีอัญมณีประกายผลึกของชาละวันด้วยนะครับ ก็สามารถแลกได้นะคนไหนที่ปิดชาละวันกันแล้วนะครับชาละวันเตียลองซาละวันเตียรองก่อนที่จะไปดูอัญมณีกายผลึกนะเรามาดูที่ชาละวันกันก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องตามหานะครับอันนี้นะครับสร้อยคอของชาละวัน A บวกนะฮะจำนวนสองอันนะแล้วก็ กางเกงของชาละวัน A บวกนะครับจำนวนสองอัน แล้วก็ถุงมือของชาละวัน S นะครับจำนวนสองอันนะชาละวันนะนี่ครับเป็นตัวละครไทยๆของเรานี่เองฮะ เป็นฝีไม้ลายมือของคนไทยนะฮะน่าจะมีน่าจะมีเซิร์ฟเดียวนะเซิร์ฟไทยนี่แหละฮะเซิร์ฟเกาหลีคงไม่เอาชาละวันไปลงนะ <laughs> นะผมอ่าก่อนที่จะได้ S มานะครับ เราก็ต้องตามหา อ่ารองเท้าของชาละวันหนึ่งนะฮะ จำนวนสามอันแล้วก็รองเท้าชาละวันสองนะครับจำนวนสองเออสามอันเหมือนกันนะแล้วก็ รองเท้าชาละวันสามนะครับ A นะครับจำนวนสามอันนะฮะ อย่างน้อยเราอย่างน้อยเราก็ต้องใช้สองชุดนะครับอย่างละหกอันนะถึงจะได้รับ S มานะครับแล้วก็จะได้ไปรับตัวชาละวันนะครับคนไหนที่ได้ A บวกมาอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับสร้อยคอของชาละวัน A บวกนะฮะจำนวนสามอันนะสามารถมารับแพ็ก การ์ดสิบตัวละครสุดฮิตนะมีอะไรกันบ้างนะมีหมาป่าทมิฬริมัตนะ เนวาน่าที่สุดนะเปปเปอร์แจ็คสันนะราชินีเพลงล็อกนะดักไมอาอาร์มี่นะดาร์คชาร์ลอตนะดักดิมิเตอร์โอรินนะแล้วก็นักบิดน้องป๋องแป้งที่สุดปลุกนะครับผมส่วนคนได้อันนี้นะครับกางเกงของชาละวัน A บวกนะจำนวนสองอันสามารถเอามาแลกกล่องสมบัติระดับสูงได้นะครับ คนไหนที่ปิดชาละวันแล้วนะมี เอ สาม เหลือๆนะ เอ สาม เหลือๆผมคิดว่าน่าจะ เอ สาม หายากแน่ๆนะ เอ สาม เหลือๆสามารถมาแลกอัญมณีประกายผลึกของชาละวันได้นะครับความสามารถเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ อ่านี่นะครับความสามารถของอัญมณีประกายผลึกของชาละวันนะหลังสร้างสิ่งปลูกสร้างสามอันนะครับมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับ อ่าอีเวนต์นี้นะฮะก็มีการรวมกันด้วยนะครับก็ใช้รองเท้าของชาละวันนะ นี่นะครับสามารถมาร่วม ได้วัตถุดิบด้วยนะ S นะครับแล้วก็มีตัวละครนับ ก็มีออโรราโจอี้นะโนวาน่านะครับแล้วก็อัสลันนะครับก็สามารถมารวมได้นะคนที่รวมก็ขอโชคดีนะครับผม อ่าอีเวนต์นี้ก็นะครับมีนะครับมีอีเวนต์เสริมนะครับมี login แล้วก็มีอีเวนต์โค้ดด้วยนะครับสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ดวงดาวนะครับนี่นะครับเป็นอีเวนต์ เสริมนะเป็นอีเวนต์ลอยกระทงนะครับเทศกาลโรยกระทงโรยโรยกระทงนะครับเป็นอีเวนต์นะครับ login นะฮะเอ่อยี่สิบแปดวันนะก็จะได้ตามนี้นะมีเพชรสองร้อยแล้วก็พวกตัวละครนะของยี่นะครับ แล้วก็ เชิญเพื่อนเล่นๆนะครับนี่นะครับโค้ดผมนะฝากโค้ดด้วยนะครับห้าสองศูนย์เก้าสี่สี่นะโค้ดของช่องอาณาจักรคนบ้าเกมนะของผมเองนะครับ ก็จะได้วัตถุดิบแสงนะครับห้าสิบครั้งนะคนไหนที่ชวนเข้ามาสิบครั้งแล้วก็จะได้น้ำหอมแสงแห่งเกียรติยศด้วยนะครับแล้วก็ในการเล่นด้วยนะครับในการเล่นก็จะได้จี้นะ top สิบ top แปด top ห้านะครับคนไหนเล่นครบแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับในการเปิดกล่องจี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากโค้ดด้วยนะครับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมก็สุ่มให้ทุกคนดูแน่นอนนะ ห้าพันหกร้อย เพชรผมสุ่มจนหมดเลยนะผมบอกเลยนะ ได้เท่าไหร่ก็ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปนะได้ก็ดีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอาณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆนะครับผมมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะว่า จะได้ ชาละวันเลยหรือเปล่านะก็ขอโชคดีแล้วกันนะครับทุกคนนะโอ้มาละเกยมาละเกยมาละเกยเพียงมาดูนะว่าไหนจะออกยากออกง่ายกันนะครับ A บวกมานะครับ หนึ่งอันนะครับผม รองเท้าเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะฮะ อ่ะมาเรื่อยๆครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสองอ่าผมรู้เลยว่าอะไรออกยากนะเลเวลสามแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งสองนี่ออกรัวๆเลยนะ A บวกมาอีกแล้วหนึ่งสองแน่นอนครับสามออกยากชัวร์ๆครับผม ไปแล้วครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะสองสองสองหนึ่งหนึ่งนะสองสองหนึ่งหนึ่งนะ มาครับผม สองหนึ่งสองหนึ่งนี่ออกดีมากนะสามนี่ไม่ออกเลยนะผมคิดเลยว่าสามนี่ออกยากเลยครับ A บวกมานะ A บวกเป็นสร้อยคอนะของชาละวันนะครับ ส่วนสามยังไม่เห็นเลยนะครับส่วนสามยังไม่เห็นเลยครับผม A บวกของโอ้โหสองนี้คือยาวๆเลยครับสองยาวๆสามไม่เห็นแม้แต่อันเดียวเอ้ยเอ้ยสองยาวๆสองยาวๆสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสอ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 งสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบอ้า สามมาหนึ่งอันแล้วครับผมแต่สามมันต้องใช้สามอันนะมันมาหนึ่งอันเองนะ ผมว่าห้าพันเก้าผมห้าพันหกผมน่าจะไม่เหลือนะสามออกยากครับผมทุกคนนะแล้วก็กางเกงของชาละวันออกยากครับน่าจะ ว้าวกันอีกแล้วพี่น้องเฮ้ยสามมาสองแล้วครับเฮ้ยสามมาสองนะสามมาสองครับ สามมาสองแล้วนะ A บวกสร้อยคอนี่เยอะชิบหายกางเกงไม่เจอเลยครับกางเกงหาไม่เจอเลยครับ กางเกงมาหนึ่งครับกางเกงมาหนึ่งครับ กางเกงขาดอีกตัวหนึ่งแล้วก็สามขาดอีกเยอะเลยครับผม โอ้โหสามขาดอีกเยอะครับผมบอกเลยว่าสามขาดเยอะมาก ผมอยากแบบสามเบิ้ลสองอะไรประมาณนี้สามมาสองอันเลยอ่ะได้ไหมครับผมสามมาสองเลยอ่ะสามมาสองอ่ะ แย่พ่อนะ ไม่เจอแมงเงาสามสามผมแค่ได้แค่สองเองนะ เดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีกันก่อนนะของแถมของแถม เราต้องไปเรื่อยๆนะเจนเย็นนะค่อยๆไปครับค่อยๆไป สองมา สองมา หนึ่งมาสามมาสักอันนะให้ได้เอสก่อนสักอันก็ยังดีนะสองพันเพชรเราเสียไปแล้วสองพันกว่าแล้วนะ เอ้ยขอสามสักอันดีไหมสามอันหนึ่งโอ้โหแม่เจ้า สองนะสองเยอะชีพหายครับผม มาต่อครับเหลือสองพัน เหลือสองพันเลยนะผม โอ้โหสามไม่มาเลยครับ เออน้องๆปิดกันเท่าไหร่นะบอกผมด้วยนะผมสามมาครับเอสมาหนึ่งแล้วนะเอสมาหนึ่งนะขาดสามอีกสามอันนะสามโหพันหกไม่น่าจะพอว่ะเฮ้ย เฮ้ยสามมาอีกนะสามมาอีกแล้วครับผมสามมาอีกแล้วครับ ขออีกสองอันสามขออีกสองอีกสองอัน เฮ้ยแต่กางเกงเรายังไม่ครบเลยนะกางเกงเรายังขาดอยู่นะ สามสามสามก่อนตอนนี้ขอสามก่อนรู้สึกว่าสามจะออกยากนะ เฮ้ยเหลือพันเดียวแล้วว่ะ สามสามสามมาสามครบสามครบนะสามครบนะโอ้โหขาดพูดกางเกงว่ะขาดกางเกงอันเดียวว่ะ ขอกางเกงอันเดียวกางเกงกางเกง สร้อยคอแม่งสร้อยคอไม่ได้ขอไปดูก่อนนะขอไปดูก่อนนะ เฮ้ยสามขาดอันนึงว่ะสามยังไม่ครบอ่ะนึกว่าครบแล้วอ่ะ เอ้ยยังไม่ครบเหรอ เดี๋ยวเปิดของฟรีก่อนนะสามยังยังไม่ครบนะสามยังขาดอยู่อันนึงนะครับผม อืมนึกว่าครบแล้วเมื่อกี้นะ ผมนึกว่าสามครบแล้วเมื่อกี้ สามยังไม่ครบนะทุกคนนะไปไปไป เหลือหกร้อยแล้วนะ ก็น่าจะไม่พออีกแล้วนะ โอ้โหน่าจะฟาวเปล่า สามเหลืออันหนึ่งครับ หมดครับหมดหมดทุกคนหมดนะ หมดแล้วครับ เราขาดสามอันหนึ่งกางเกงแล้วก็กางเกงอันหนึ่งนะ หมดครับทุกคนหมดแล้วครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนสามจะครบนะเอ้ยเรานับผิดหรือว่าไงวะเดี๋ยวต้องย้อนไปดูหน่อยนะครับ เอออุตส่าห์ดีใจครับแต่สามยังไม่ครบอยู่ดีนะ สามขาดอันเดียวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านี้ด้วยนะขาดอันนี้ด้วยนะ A บวกของกางเกงของชาละวันด้วยนะ ห้าพันหกนะครับ ห้าพันหก ห้าพันหกได้ A กางเกงมา A บวกกางเกงมาแค่อันเดียวนะครับแล้วก็สามนะส่วน A บวกเป็นสร้อยคอนี่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราลองรับแพ็กการ์ดไปก่อนนะสักสักสักสองอันนะแพ็กการ์ด โอ้โอดินนะ มันใช้กี่อันวะเดี๋ยวดูก่อนมันใช้แค่สองอันเองนะครับ เดี๋ยวรับได้อีกสองอันนะครับ เดี๋ยวผมมีเพชรอยู่นะ มีเพชรอีกสองร้อยนะครับนี่ครับ ได้จากนี้นะ เออรับไปก่อน สองร้อยอย่างน้อยก็ได้แพ็คหนึ่งวะเนี่ยครับสองร้อยก็ได้อย่างน้อยแพ็คหนึ่งนะฮะมาสองร้อยนะ ไม่มีเลยครับเดี๋ยวเรามารวมกันสักหน่อยนะเรามารวมดูสักสักสองสามคู่นะครับ โอเคครับเราก็ไปรวมมาแล้วนะสามคู่นะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ ถ้าได้เอสเลยก็ดีนะครับมา เอสเลยเอสเลยเราก็ขาดอยู่ดีนะ ขาดปะวะ ขาดขาดอยู่ดีนะขาด เราขาดกางเกงอยู่ดีนะกางเกงเราขาดอยู่ตัวนึงนะ กางเกงชาละวันนะครับ มาดูนะสามคู่เราจะได้อะไรนะ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ได้แถวได้แถวบนทั้งหมดเลยนะแถวล่างนี่ไม่เห็นเลยนะ มา คอเดียโอเคนะครับเดี๋ยวเรารับ S ไปก่อนนะสักอันนะครับเพราะว่าเราได้ S มาแค่อันเดียวนะเราขาด เอ สาม หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ขาดกางเกงอีกหนึ่งตัวนะครับ เอ สาม หายากครับกางเกงก็หายากนะ A บวกครับ น้องๆปิดกันเท่าไหร่ครับผมไป ห้าพันหกร้อย นะยังไม่ปิดเลยนะเดี๋ยวเรามันมีลูกอมดาวขายบ้างไหมไม่รู้นะ ร่วมดาวนี่ครับ สี่พัน ร่วมดาวนะลองดูแล้วกันนะ แพ็คสุดท้ายที่เราจะพอลุ้นได้นะ A บวกสร้อยคอนี่มึงมาจะมาทำอะไรนักหนาไอ้สัตว์เลยก็ไม่ยอมนะไม่ยอมบอกเลยว่าไม่ยอมไปรวมมาอีกสองคู่นะรวมมาอีกสองคู่ครับ แต่ผมได้ S มาก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าผมขาดกางเกงอยู่อันนะ ก็รวมไปงั้นงั้นแหละนะฮะ เออครับ ไม่ได้อะไรเลยนะโอเครวมมาดูบทสรุป ห้าพันหกร้อย ของเรากันนะครับ ก็ผมรับ S ไปแล้วนะนี่ครับได้ S มาหนึ่งอันนะครับ ขาดนี่ครับกางเกงของชาละวันนะ ขาดกางเกงหนึ่งอันแล้วก็ S หนึ่งอันนะครับแล้วขาด เอ สาม หนึ่งอันนะห้าพันหกร้อยเรานะครับ ขาด เอ สาม หนึ่งแล้วก็ขาดกางเกงหนึ่งนะครับคนไหนที่ฝากโค้ดก็ฝากกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็หมดนะหมดเนื้อหมดตัวกันอีกแล้วนะ ไม่เหลืออะไรนะครับก็รวมไปประมาณห้าคู่ด้วยนะเมื่อกี้นะ ก็คลิปนี้ซ้ำๆกันอีกแล้วนะไม่ปิดกันอีกแล้วครับผมขอบคุณทุกคนนะที่รับชมคลิปผมนะเดี๋ยวเรามาจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอตัวลาไปก่อนนะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ